ส่งข่าวถึงคณะแม่ครัวส่งข่าวถึงคณะแม่ครัว ชามเปท่านลืมอยู่หน้าโรงลิเกใบหนึ่งมาเอาชามเปท่านคืนไปด้วย อยากได้ชามเป
ร้องใหม่
ชามกาหารด้วย
ผมยืดกระหนก ตกใจ จนน้ำลายไหล สามหยด เป็นความรัก หลากลด
อ๋ออีก2 ชั่วโมง
มาสร้างบท บูมบาม อารมณ์ เปลี่ยว เสียวแผลบ หัวใจพี่แทบหลุดปลิว มันแทบจะหยุด สุดสยิว วิบวิบวิววิว ว่าความ เห็นนางลอยคอ ในคลอง
มองเห็นกระดองเต่าดำ เต่าดำด้วย
เจ้าบทเจ้ากรนะจ๊ะ
อันโน้นเต่าดำอันนี้เต่าหับ
เดี๋ยวพี่จะจับ
เหลืองต่อยเชียวอีนั่นดำปีก็เนื้อเค็ม
วัน ตก ออกคว
จ้า
เค็มว่ะ
อย่าสิ
ใคร เขามา จ้องมอง ถ้าใคร มาแอบดู เหมือนชายเขาจ้องจะยาม ถ้าชายใด มา ขอ บอก ต้องเอาไม้ตอกตากตำตากต
ตายตาย
โอ้ยใจแคบ
ำสาธุใครแอบดูนะขอให้แม่งตาบอดตลอดชาติ
อีใจจืด
ทำให้ตาระเบิดเลย
อีใจไม่แฟร์เมื่อคืนอีมารีนอนให้ดูทั้งคืนมันยังไม่บ่นสักคำ ดูแค่นี้บ่น
งามเอ้ย งาม ทรง เจ้างามเหมือนองค์อัปสร เจ้างามเหมือนนาง ที่นอน งาม เมื่อตอนอาบน้ำ ทั้งไม่มีผ้า ปกปิด แม่คุณไม่คิด อายปลา
ปักกระเป๋าตอด
มาแหวกว่าย สหายท่าลา แม่ดูอาลา อาลา จะดูหน้าอก ของแม่ก็ ท้องมันช่างตูมเป่งตึง
เอาหลังมาสิพี่จะขัดหาเลข
เยอะให้ดอกบัว กลางบึง ใจพี่ประหนึ่ง บูมบาม
เขี่ยไม่เข้า
จงงามทั้งคาง ทั้งคิ้ว งามทั้งผิว สะโพก จงงามใบหน้า ในตาโศก จงงามเย้ยโลกทั้งสาม อย่าเสียงดัง นะพวกเรา
แต่ถ้าอยากกินเต่า โดนตาม
เควก
ยา
มึงเดินไปทางไหนเนี่ย โอ้โหจะลงไปดูเต่าหน่อย
พี่แพ้อะไรของแกเนี่ย
โอ้ยก็อยากจะลงไปดูเต่านนเห็นไหมเต่าตะหนุกด้วย
ใจเร็วหล่นได้
ถือว่าอย่างนั้น
อยู่เรื่อย
แล้วเอาไงอ่ะ ใครก็ไม่รู้
เอางี้พี่
ผีสางนางไม้ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เราเป็นลูกผู้ชาย ไม่แอบดูผู้หญิง
อันนั้นผีสาง
อาบน้ำกลางลู่กลางทางเยี่ยงนี้
อีนี่นางไม้
มันจะไม่เหมาะไม่ควรนะพี่
เออจริงจริงจริง
บอกให้เขารู้เนื้อรู้ตัวดีไหม
ถ้าให้รู้เนื้อรู้ตัวพอตกใจปุ๊บผู้หญิงน่ะจะพรวดพลาดออกมาเลย
เดี๋ยวอีกสัก5 นาทีแล้วค่อยกลับแล้วกัน
ได้ คุณครับ
เฮ้ย
คุณ ผมจะบอกอะไรให้ ในน้ำมีปิง ในน้ำมีปิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเวลามารีไม่มาเล่นกับกูอย่างนี้ตลอดเลยนะมึงนะมึงนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงอะเดี๋ยวก่อน
หัวหน้าครับ
เป็นอะไรแก
สงสัยจะเล่นต่อไม่ได้สักระยะเลย
ทำไม
หัวหน้า มันขืนก็ขืนไม่ได้ ใจมันบังคับช่วยทุบหลังหน่อยครับ ร่างกายมันตึงปี๊ด
แต่ละแน่ ช่วยกันตีน้ำให้ขุ่นเร็วเลยนะตีน้ำให้มันขุ่นเร็ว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 เดี๋ยวมันไม่ดีเลย
ตีน้ำคนพี่
ทำอะไรนะ
กูก็ตีน้ำมันขุ่นไง
โถ่เอ้ยแค่ตีน้ำคุณ
อ๋อ
นี่ฝันใจให้กูมา สารส้มเว้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
ว่าไง
ไอ้หงฟ้า
ว่าไงพี่
ตอนออกจากบ้านออกจากร้านแม่นกมาเขาให้มากี่ก้อนวะ
แกนี่ถามไม่ก้อนใจฉันตอบยังไงอ่ะ
เขามันก็บอกมาที่
มันหยาบคายนะพี่
ให้มาก้อนหนึ่งมั้ง
เออ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ไม่งอกความ3 ก้อนแล้วเนี่ย เอาละ
ทำอะไรของมึงอ่ะ
เอาสารส้มแปลงเว้ยน้ำจะได้ใส
อ๋อ ก็คือกะว่ายังไง อยากดูอยากเห็นว่าไง
ไม่อยากดูแล้วแต่อยากมอง
พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะได้เห็น
เรื่องของกู
โอ้ไอ้โรคจิต
เรื่องของมึง
ไอ้วิจฐาน
เรื่องของกู
กูเกิดมาเนี่ยนะไม่เคยเจอเลยผู้ชายหน้าตาอย่างเงี้ยและยังจะนิสัยแย่อีก
เรื่องของมึง เรื่องของมึง
เพศอีกนะเพศอ่อนแอเพศแม่มึงเลยนะ
เรื่องของมึง
มึงให้เกียรติกูบ้างสิ
เรื่องของมึง
มานั่งแอบดูกูอาบน้ำอย่างนี้มันน่าเกลียดปู่ย่าตายายโคตรเย่าไม่ได้สั่งให้สอนมึงเลยใช่ไหมทีหลังอยากดูมึงไม่ต้องแอบดูมากูจัดให้ ทีหลังจะไม่ต้องแอบดูกู
พี่แพร พี่แพร แกเป็นอะไรเนี่ยเมื่อสักครู่นี้แกยังไม่มีฟันอยู่เลย
เออกระเด็นโง่ของเงินให้ติดกูแน่เลยอ่ะ
แล้ว ทำไมฟันน้ำนมงอกอะ
น้องนมโง่อะไรอ่ะของไหนอ่ะ ตีปากกูมาเลย มึงน่ะปรับปรุงกลิ่นหน่อยนะเว้ยกระโปรงมึงน่ะเหม็นจัง
ไปแรง
คนบ้าผู้ชายอะไรน่าเกลียด มาดูผู้หญิงอาบน้ำแบบเนี้ยน่าจริงๆ
ไอ้น่ะ อากาศมันยิ่งแปรเปลี่ยนอยู่ด้วย
ใช่
เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
ปลาซิว
เดี๋ยวฝนนี่ รีบขึ้นมาเถอะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไข้ไปเสีย
เราจะเล่นน้ำหรือจะขึ้นนะมันเกี่ยวอะไรกับท่านด้วย นิสัยไม่ดี
ไอ้ขึ้นยังไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ขึ้นน่ะก็อยากขึ้นแต่นั่งมองก็อย่างนั้นใครก็จะไปขึ้นได้แล้ว
ทำไม
แหมดูนิดดูหน่อยทำเป็นหวง
โอ้ยแม่คุณ คิดว่าอยากดูอยากมองนะหรือไง ไม่ดูก็ได้ ก็ไม่ต้องปิดตาเอ้า
ถ้าไม่
โอ้โหขนาดปิดเนาะ
อ่านปิดแล้วนะ
ออกจากง่ามนิ้วมาในกลมบล็อกเชีย
พี่น้องครับเปลี่ยนจากง่ามนิ้วเป็นรูนิ้วได้ไหมครับ
บ้านกูเรียกอย่างเงี้ย
ใจจืดเนอะเนี่ยอิมารีนอนอยู่ไม่ไม่
นึกอับอายเมื่อใครหน้า
น้ำ
ดูแลไร เราเป็นลูกผู้หญิง สิ่งอาย พอลาที
คุณครับขึ้นมาเถอะ ไอ้กูไหวเลยโอ้โห
โอ๊ย
แม่นางรอเข้าไปแล้วก่อน
โอ้โหโดนหลอกซะแล้วเฮ้ยครับ
รอด้วย